อือหือมีแต่สวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Goodwill นะคะ เราจะมาดูเสื้อผ้ามือสองค่ะ เสื้อผ้าสองเอ่อซอ <laughs> ว่าพูดผิดเสื้อผ้ามือสองมีแต่สวยๆเท่านั้นเลยนะคะ เราจะไปดูว่าเอออันไหนสวย อันไหนไม่สวย เราจะซื้อมาดูว่ามันมีอะไรบ้างทุกคน เพราะว่าอยู่ที่นี่นะ เสื้อผ้าแบบมือสองนี่สวยๆตั้งเยอะมากค่ะ สวยๆแบบว่าเออกระโปรงอะไรนี่นะ ไม่ใช่ว่าแต่มีแต่เสื้อผ้านะคะ ทุกคนแบบว่าเอออ่าอะไรนะ แบบว่าหม้ออะไรแก้วน้ำอะไรก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน เราจะก็จะเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Goodwill นะคะ ตลาด Goodwill ค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะเข้าไปดูเลยกันนะคะ ไซส์ small นะคะ เสื้อยามร้อนค่ะ เฮ้ยสวยนะ สามเหรียญทุกคน นี่ สามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ทุกคน นี่ถูกมาก อืม เสื้อยามร้อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันใกล้ร้อนนะคะ นี่ก็ นี่ สวยไหม นี่มีแต่สามเหรียญเลยค่ะทุกคน สามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์เลยนะ มีแต่ถูกๆเลยนะทุกคน เราก็จะแบบว่าเลือกดูว่ามันสวยไหมอันไหนสวยอันไหนสวย ไม่สวย อันนี้ทุกคนนี่สวยไหมอ๋ออันนี้สวย นี่สี่ดอลเก้าเก้าทุกคนห้าเหรียญ สี่ดอลเก้าเก้าก็เป็นห้าเหรียญเลยแท็กด้วยทุกคน อืม สวย อืมทุกคน อันนี้ก็ใส่อยู่บ้านเนาะ คนก็สวย นี่ทุกคน มีแต่แค่สาม มีแต่แบบว่า เอ่อ สาม สามเหรียญนะคะทุกคน สามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ ก็สวยอยู่นะ ราคานี้ไม่แพงเลยค่ะทุกคน เพราะว่า มันเป็นเสื้อผ้ามือสอง มันจะสวยๆนะทุกคน ก็เลือกดูว่าเราจะชอบอันไหน แบบว่าเป็นกระโปรงก็มีนะคะทุกคน นี่ เป็นกระโปรงก็มี อืม อันนี้ทุกคน เป็นเสื้อกล้ามนะ อากาศยามร้อน สวยไหม เห็นไหม เป็นไซส์ M นะคะ แคปด้วย อืม เท่าไหร่เนี่ย จะให้ดูนะคะ สามเหรียญทุกคน สามเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ จะให้ดูนี่ไง อือฮึ ก็สวยๆเลยนะ เราก็จะไปดู อ่า กระเป๋านะคะทุกคน มันมีกระเป๋าด้วย ดู จะให้ดูกระเป๋านะคะทุกคน นี่กระเป๋าก็มี เป็นมือสองหมด กระเป๋าก็ราคาเท่าไหร่นี่ จะให้ดูมี นี่โค้ชก็มีนะคะทุกคนนี่ โค้ชก็มีนี่ กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะทุกคน โค้ช นี่ราคาเท่าไหร่ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะทุกคน นี่ เป็นโค้ช อือหือ ก็มี โอ้ย อันนี้ก็หนึ่งเหรียญ เก้าสิบเก้า อันนี้ไม่ใช่ยี่ห้อ ก็ประมาณสองเหรียญค่ะทุกคน อืม ก็มีเยอะแยะ โอ้ย อันนี้ อันนี้น่ารักอะ ได้อันเล็กๆ เนาะ นี่สี่เหรียญนะคน สี่เหรียญ โอ้ สวย กระเป๋าค่ะ ก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าแบบ อืม ตก ใส่ที่นี่ โอ้โห เยอะแยะเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบว่าอันเล็กๆนะคะ นี่ ก็มีแต่สวยๆเลยนะทุกคน นี่สวยๆเลย อันนี้อ๋อ อันนี้เราก็ชอบ อันนี้นี่โอ้โห อันนี้ก็สวยค่ะทุกคน สวยนะ นี่เท่าไหร่นี่หกเหรียญนะทุกคน หกเหรียญเก้าเก้า นี่ โอ้โห มีหลายสีด้วย แบบนี้ก็มี นี่ก็มีนะทุกคน นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ก็เหมือนกันทุกคน หกดอลเก้าเก้าทุกคน หกดอลเก้าเก้า อืม นี่ก็เป็นกระเป๋ารุ่นใหญ่นะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นโซนอ่ากางเกงนะคะทุกคน โอ้โห มีแต่สวยๆ กางเกงนี่ก็ประมาณสี่ดอลเก้าเก้าทุกคน โอ้ยยังสวยอยู่เลย โอ้ยสวยอันเนี้ย ไซส์ไหนเนี่ย ดูไซส์ก่อนทุกคน อืมสวยอันนี้ อืม ชอบมันเนี่ย นี่ทุกคน อ่ะเออ sorry อุ้ยเขามีเอ่อกระจกด้วยทุกคนเห็นไหมสองฝั่งนี่ โอ้ย เยี่ยม มีแสงด้วย เออ นี่ทุกคน โอ้ยสวยนะเนี่ย ว้าว นี่เขาก็มีจอบด้วยทุกคน อือหือนี่สวยนะทุกคน หนึ่งดอลเก้าเก้าค่ะ ก็ไม่แพงนะ หนึ่งดอลเก้าเก้า อือหือ สวย มีเยอะแยะค่ะ โอ้ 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 สวยค่ะทุกคนดู มามอืม มีเยอะแยะมาก อันนี้ก็เป็นแบบว่า เป็นจอกอะไรนะ เป็นคัพ เป็นคัพดื่มน้ำนะคะทุกคนแบบกาแฟดื่มกาแฟอะไรอะไร อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นจานค่ะทุกคนดู เร็ว เยอะมากทุกคน ดู สวย ยังไม่ใหม่หนึ่งเลยทุกคน เก้าสิบเก้าเซนนะคะทุกคน เก้าสิบเก้าเซน ถ้าแท้ก็ประมาณ เอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญ ดู อันนี้สองเหรียญทุกคนสองเหรียญนั้นเนี่ย มีตัวสวยๆตรงนั้นเลยทุกคน เห็นไหม เก้าสิบเก้าเซนถูกมาก อุ้ยอันนี้ก็สวย อันนี้สวยทุกคนชอบอันนี้ เห็นไหมเป็นเป็นซุดเลยนะทุกคนมีเป็นซุดก็มี จะให้ดูเป็นซุดนะคะ นี่ไงเป็นซุดของมันนี่ซุด โอ้โหมีมีดด้วย หนึ่งดอลเก้าเก้า ทุกคนหนึ่งดอลเก้าเก้า โอ้โหนี่โซน ครับเหรอ นี่สวย อืม สวย นี่ก็สวย โอ้โห นี่ก็สวยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็น่ารักทุกคน ได้หนึ่งดอลเก้าเก้าทุกคน <laughs> เอาอันนี้ทุกคน เอาอันนี้ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเครื่องที่แบบใช้ไฟฟ้านะคะทุกคน ดู เยอะมาก จะให้ดูเอ่อโคมไฟ อันนี้เป็นโคมไฟนะคะทุกคน ดู โอ้โห เยอะมากค่ะทุกคน ทุกคนอันนี้ก็เป็นโซนแบบว่าเสื้อผ้าผู้ชายนะคะทุกคน นี่จะให้ดู นี่ เสื้อของผู้ชายนี่ก็ยังใหม่ๆนะทุกคน สวย เอ็กซ์ แอล โอ้ยราคานี่ก็ประมาณ เจ็ดดอลเก้าเก้านะคะทุกคน แปดดอล มันก็มีแบบว่า เก้าดอลเก้าเก้า นี่ราคาเก้าดอลเก้าเก้านะคะทุกคน อือหือตัวสวยๆเลยค่ะ เสื้อผ้าเด็กผู้ชายทุกคน จะให้ดู โอ้โห เยอะมาก นี่ จะให้ดู โอ้โห โอ้โหทุกคน สี่เหรียญนะทุกคน เยอะมาก ถูกค่ะ โอ้โห ก็มีหมวกอะไรเยอะแยะนะคะทุกคนดู หมวกผู้ชายก็มี อือหือ โอ้โห นี่ก็ยังสวยอยู่นะทุกคนนี่ โอ้โห นี่ก็สวยนะเนี่ย จะดู ของผู้ชายไหมเนี่ย เอาของผู้หญิง แดด <laughs> แดด คนเราก็ โอ้ย ตกละ โอ้ย นี่ทุกคนเราก็จะขอตัวช้อปปิ้งนะ เดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคน เราขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ทุกคนเราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เลือกเรียบร้อยแล้ว เราจะไป เช็คเอาท์กันค่ะ เราซื้อเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็มีเยอะแยะ เราจะให้ดูตอนที่อยู่นะคะทุกคน ไปเช็คเอาท์กันค่ะ ว่าเราจะหมดเท่าไหร่ ทุกคนเราก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ ว่านี่ในนี้เราจะมีอะไรบ้าง เราซื้ออะไรมาบ้างทุกคนนี่เราจะให้ดูนะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างทุกคน นี่เราซื้อหมวกค่ะ ทุกคนนี่สี่ดอลเก้าเก้าค่ะ เห็นไหม สี่ดอลเก้าเก้าค่ะ นี่เราจะให้ดูว่ามันโอเคป่ะ เราจะเอาอันนี้แว่นตาออกก่อนค่ะ จะให้ดูนะคะทุกคน นี่ทุกคนสวยไหม สวยเลย แล้วก็จะมี อ่าเสื้อ เสื้อกล้ามนะทุกคนนี่มันร้อนละ ตอนนี้มันร้อน นี่เท่าไหร่เนี้ย สามร้อยเก้าเก้าสี่เหรียญค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ น่าจะเป็นยี่ห้อแคปนะทุกคนนี่ แคป นี่หมวกของเราก็จะเป็น Adidas ทุกคนนี่ ยังสวยอยู่เลยใช่ปะ Adidas นะนะทุกคนสี่ดอลห้าดอลทุกคนสี่ดอลเก้าเก้าห้าเหรียญค่ะทอโรเพราะว่า tax ด้วยเขาต้องจ่ายภาษีด้วยทุกคนอยู่ที่นี่อืมดูจะให้ดูนะคะ อุ้ยสวยเลย สวยค่ะ ถ้าคนไหนสนใจก็คอมเมนต์มานะคะว่าสวยเปล่าไม่สวยก็บอกนะคะ ชอบไม่ชอบบอกเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็มีเอ่ออีกนะคะทุกคน เราซื้ออันนี้ไปใส่เออห้าสิบเหรียญนะคะคนห้าสิบเซนห้าสิบเซนไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบเซนนะคะทุกคน นี่เราจะไปใส่ปากกานะคะ ทุกคนนี่ใส่ปากกา หรือว่าใส่ดอกไม้ก็ได้ อืม นี่อุ้ยฉันชอบหมวกจังเลยอ่ะ อันนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็มีอันนี้ด้วยครับด้วยนี่ กินกาแฟ ดื่มกาแฟนะคะทุกคน ดื่มกาแฟนี่สวยไหม ค่ะทุกคนเราก็ซื้อไปประมาณ สี่ชิ้นนะคะทุกคน ก็หมดเท่าไหร่นี่ receipt เรามีไหมเนี่ยเขาให้ receipt เราปะเนี่ย โอ๊ย ไม่ได้แต่ว่า แต่ว่าเรารู้ว่าเราหมดเท่าไหร่ทุกคนหมดสิบสองเหรียญทุกคนสิบสองเหรียญแค่นี้ได้หมวก Adidas ทุกคน โอ้ยฉันดีใจ ได้หมวก Adidas คือถือว่าคุ้มนะนะทุกคน Goodwill อยู่ที่นี่ อืม เราก็จะใส่ไปเลย ทุกคนถ้าคนไหนสนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ให้คอมเมนต์มาเลยนะคะ ลี่จะตอบทุกคำถามเลยค่ะ วันนี้ลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ